ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องคนลุยป่านะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดักตุ่นนะครับ มันกินต้นมันนะครับ เราจะมาลุ้นกันว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ โดยการใช้เบ็ดนะครับ เนี่ยนะครับ ใช้เบ็ดแบบนี้นะครับ ดักนะครับ ไป ครับ เดี๋ยวผมจะขุด เดี๋ยวผมจะขุดหารูมันก่อนนะครับ ลุ้นกันครับ โอเคนะครับ เราเจอรูมันแล้วนะครับ ก็เจอรังมันด้วยครับ แล้วก็รูมันอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ทางขวาเป็นรังของมันนะครับ ครับผม ผมก็หลังจากที่เราเจอรูแล้วนะครับ ผมก็จะเสียบเบ็ดเข้าไปครับ แบบนี้เลยนะครับ แหย่เข้าไปเลยนะครับ แหย่เข้าไป แล้วก็หาต้นอะไรก็ได้ครับ มาเสียบคาไว้นิดนึงครับ เบ็ดนี่สำคัญเลยนะครับ ต้องมีไม้หรือว่าต้นมันก็ได้นะครับ เสียบไว้เลยนะครับ เสียบไว้กับดินนี่แหละครับ ครับ เสียบให้แน่นครับ แล้วก็แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ประมาณสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงเราค่อยมาดูอีกทีนึงว่ามันจะได้ไหมครับ จะได้ตัวหรือเปล่าครับ ครับผม ไปครับ ไปหารูใหม่ครับ โอเคครับ เจออีกรูแล้วนะครับ อยู่นี่นะครับ เนี่ยครับ โอเคนี่ครับ อยู่โคนต้นมันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขุดผมรูนี้มันเก่านะครับ มันก็ไม่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็หารูไม่เจอแล้วครับ เพราะค่อนข้างจะเก่ามากครับ รากมุงรากไม้ขึ้นหมดแล้วครับ โอเคครับ ไปหารูใหม่ครับ
โอ้เจออีก
ไปอีกรูแล้วครับด้วยครับ ใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ครับผม ไป เดี๋ยวเราไปลุ้น ไปขุดรูมันนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ครับ เนี่ยครับ ใหม่เอี่ยมครับ อย่างนี้ อย่างนี้มีลุ้นแน่นอนครับ ไป เดี๋ยวผมขุดรูมันก่อนครับ ครับผมก็เจอรูมาแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็จะเอาเบ็ดใส่เข้าไปครับ แบบนี้นะครับ แหย่เข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ ครับ แล้วก็ ผมก็จะเอากิ่งไม้นะครับ เนี่ยครับ กิ่งไม้นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับ ผมก็จะเอากิ่งไม้นะครับ เสียบไว้นะครับ กันมันดึงเบ็ดเข้าไปนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาอีกรูนึงครับ ผมมีเบ็ดมาสี่อันนะครับ วันนี้ใส่ไปสองอันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ ผมว่าใส่เสร็จอะไรเสร็จพรุ่งนี้เช้าถึงจะมาดูอีกทีเดียวเลยนะครับ ครับผมครับไปครับผมผมก็เจอรูที่สามแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ขุดไว้แล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ตอนขุดนะครับ ครับผมก็ผมก็จะเอาเบ็ดแหย่เข้าไปนะครับเนี่ยนะครับ แหย่เข้าไปเลยนะครับ ครับ เดี๋ยว เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอา ไปหากิ่งไม้มาเสียบนะครับ ผมก็จะเอากิ่งไม้ปักให้แน่นนะครับ พอแน่นแล้วก็ใช้ได้ครับ ภาพไม่ค่อยจะชัดนะครับ เพราะว่ามีแสงย้อนมานะครับ ครับผมไปเดี๋ยวเราไปหา รูที่สี่ครับ ว่าจะเจอไหม ครับรูที่สี่เจอแล้วครับ อยู่ใกล้ๆทางเข้าเนี่ยครับโอ้โหอยู่กับกอไม้กวาดกอต้นไม้กวาดนะครับ เดี๋ยวเราจะขุดแล้วก็ จะใส่เบ็ดเข้าไปนะครับ ครับผมไป ครับ ผมก็ขุดรูเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอรูแล้ว ผมก็จะแหย่เบ็ดเข้าไปนะครับนี่ครับแหย่เข้าไปเลยครับ โอเคครับ ก็ ผมก็จะเอาไม้มาคาดไว้นิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เช้าจะติดไหมหรือไม่ติดนะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ตอนเช้านะครับ ผมจะพามาดูตุ่นที่เราดักไว้นะครับ ว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ไปครับลุ้นกันครับไปดูรูแรกกันเลยนะครับโอเคครับ ครับผมเราก็มาถึงแล้วนะครับ รู้สึกว่ามัน น่าเสียดายนะครับ รูนี้มันน่าจะดึงเบ็ดผมเข้าไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ ไม่มีแล้วครับเบ็ด โหน่าเสียดายมากครับ เพราะว่าผมเอากิ่งมันเล็กๆนะครับ เสียบไว้มันก็น่าจะดึงเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองขุดดูครับว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ อ๋อเบ็ด เบ็ดยังอยู่นะครับเนี่ยครับ แต่ว่าไม่ติดนะครับรูนี้ครับ น่าเสียดายนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดักนะครับ ไม่ติดก็เอาเบ็ดไว้นี่ก่อนนะครับ เราต้องกบให้ก่อนด้วยนะครับ ต้นมันเนี่ยครับ งั้นหัวเขาจะไม่ขึ้นนะครับ ไอหัวเขาจะไม่โตนะครับ นี่ครับ เราเดินมาถึงอันที่สองแล้วนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่าครับ เนี่ยครับ อันที่สองไม่ติดนะครับ อันที่สองนี้ไม่ติดครับ นี่ครับ เพราะว่ามันไม่แน่นนะครับ ไปเราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนครับ เดี๋ยวสักสายๆเราก็จะมาดูใหม่ครับ โอเคครับ เราก็มาถึงอันที่สามแล้วนะครับ ลุ้นดูว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ โอ้ผมลองจับดูก่อนครับ โอ้มีลุ้นครับ อันนี้ โอ้น่าจะติดครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวเขามองเห็นเลยครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ โอ้นี่เลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ผมจะขุดขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ ติดครับ สุดยอดเลยครับ ติดแล้วครับหนึ่งตัวครับ นี่นะครับ มันก็ได้ผลนะครับ ตัวที่สามติดนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นอันสุดท้ายนะครับ ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ไปกันครับโอเคครับ เราก็มาถึงรูที่สี่แล้วนะครับ เนี่ยครับ โอ้ ตัวนี้ก็ติดนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ขยับอยู่ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะขุดให้ดูนะครับ โอ้ ตัวใหญ่นะครับ นี่ตัวใหญ่เลยนะครับ ครับ เนี่ยครับ ถ้าติดแล้ว ครับ ท่านผู้ชมต้องขุดเอานะครับ ถ้าดึงเอามันจะหลุดนะครับ เพราะเบ็ด เบ็ดมันจะอ้านะครับ นะครับ ครับ ได้แล้วครับ กับข้าวมื้อเช้านะครับ สองตัวครับ
นี่นะครับ ผลงานครับ ดักไว้สี่หลังนะครับ ติดสองตัวนะครับนี่ครับบิ๊กบิ๊กเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ
ผมถ้าใครชอบวิดีโอของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ขอบคุณครับ